เข้า 67 เล่นบ่ครับ
วิ่งรูด เข้า6 7ให้วิ่งรูดไปที่6กับ0
ครับผม
บาดนี้ ออกพรรษาแล้วคิดว่า เข้าดีบ่ครับอย่างนี้
ออกพรรษาแล้วน่าจะแขนๆเนาะพี่น้องเนาะเขาก็มาลุ้นกันแขนๆในแนวทางสาวลาวพัฒนาวันศุกร์วันพุธบ่เหรอ
ครับวันพุธ
วันพุธเนาะ
ที่19
ลาวพัฒนาพุธที่19
ตุลาคมครับผม
ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันพุธ วันพุธเด้อพี่น้อง วันพุธที่19ลาวคักๆวันนี้อาจารย์ก็ คือเก่า
ลาวคัก ลาวแขนๆเบิ่งรูปบาดนี้
ลาว วิ่งลูดไปที่5รอง9
5กับ9
เจาะ เน้นๆก่อนเอาตัวเน้นก่อนก็คือ5 8
อันนี้เป็นบนไหมครับผม
อันนี้บน
เป็นบน
บนก็จะทิมล่าง
ก็มีสิทธิ์ไปล่าง
วิ่งรูด
มีสิทธิ์ไปล่าง ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมแนวทางลาวพัฒนา
ครับผม
FC ทั่วไทยทั่วโลกเรามารวยไปด้วยกัน เลขวินอาจารย์เที่ยวนี้ก็จะได้อยู่ที่5 9จับคู่ ก็จะได้อยู่ที่6 7 8นี่คือการจับคู่วิน แต่ตัวเน้นๆอาจารย์ก็เน้นให้แล้ว ก็เรามาจับคู่เลย ก็จะได้อยู่ที่ เที่ยวที่แล้วจับคู่10หน่วยอันนี้ก็6 5 7 5 8 5
ครับผม
แล้วก็5 5อันนี้ก็คือ ให้เบิ้ลตัวรูดเนาะ
ครับผม
คร่าวๆ ทีนี้ก็6 9 6 9 7 9 8 9 9 9ก็มีอยู่เท่านี้ ทีนี้ก็3ตัว
6 9
3ตัวนี้เราจะเอาสูตรล่างมาใส่
7 9
เอาสูตรล่างมาใส่8บวก
8 9
เล่าหมู่บ้านออก6 7เนาะ
ครับงวดนี้จะมาเบิ้ลอยู่บ่ครับอาจารย์ เบิ้ล 99 กับ 655
6 บวก6 ได้ 12 12บวก7ได้19
นี่
9บวก4ได้13ได้แล้ว3 4เป็นหลักร้อย
ครับผม
แล้วก็7 6 4 2 4กับ2ก็เป็นเลขล่าง4กับ2เป็นเลขล่าง ก็จะได้เป็น
อันนี้บนล่างบ่ครับนี่ หรือบนอย่างเดียว
อันนี้สูตรบน
บนอย่างเดียว
สูตรบน
บนอย่างเดียวกับตัวน้ำเนาะครับเนาะ
72สูตรบน ก็265หลักร้อย ร้อยก็จะมี นี่เขียนไว้หลักร้อย
ร้อย
ก็จะมี4 2อันนี้คือหลักร้อย ก็จะได้อยู่4 6 5 4 7 5 4 8 5เนี่ย
ครับผม
ก็จะได้อยู่ตัวเด่นๆ ตัวเด่นๆก็จะได้4 6 5 4 7 5 4 8 5ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นอกนั้นก็เอา2มาจับเหมือนเดิม2แถวเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์ก็เน้นให้
ให้ไป
แถว
สีมันนะ
ให้ไปสามคู่
ให้ไป3คู่ตัวเน้นๆ
ครับผม
ตัวเน้นๆก็จะอยู่ที่ เนี่ย4 7 5 4 8 5นะตัวเน้น
4 6 5
ก็วิ่งรูดก็เน้นไปที่5ลาวพัฒนา2ตัวเน้นไปที่7 5
ครับผม
8 5 5 5
เน้นที่ห้า
หลักร้อยหลักร้อยแล้วแต่ท่านจะเน้น4กับ2เนาะ
วิ่งรูดเน้นห้า
ก็จะมีตัวเน้นๆก็อยู่ที่7
ครับ
5 7นี้มาบ่อยถ้ามาแล้วนี่รู้สึกจะ3-4รอบ
ครับผม
เนาะ
ตัวนี้นะครับตัว58นี่นะครับ
58นี่เป็นตัวเน้น
ตัวเน้นครับ
เป็นตัวเน้นที่ตัวเจาะเนี่ย58ตัวนี้ตัวเน้นตัวเจาะ
ครับผม
เม็ดเดียว เม็ดเดียว เพราะว่า7นี้บางทีมาอาจจะไม่มาบ่อยเหมือนเที่ยวที่แล้ว7มาอย่างไรตั้งหารอบ6รอบ
ครับใช่
เที่ยวนี้เด่น5เนี่ยเที่ยวนี้เด่น5แต่ถ้า7มาก็57นั่นแหละ ก็2ใส่275 475เนาะก็อยู่ประมาณนั้น เนี่ย ตัวเจาะ อาจารย์ก็จะเขียนลงนี่275 275 2เอา285ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือตัวเด่น เลข3ตัว ก็ลองพิจารณาดูนะเป็นแค่แนวทางก็ มีเข้ามีหลุดของอาจารย์เพิ่งจะเจาะแตกเมื่อ วันจันทร์เมื่อกี้นี่เองเนาะ 67 ปู45ลาวพัฒนา
ครับผม
เน้นไปที่เลข5เนาะที่เลข 5ตัวเน้นก็คือ275
ครับผมเน้นที่ห้า
285เอารวยๆรวยๆ475 485เรามาดูว่าลาวพัฒนาวันพุธเนี่ยจะได้ ดั่งใจไหม
ครับผม เออ
หลักร้อยจะมี4กับ2หลักร้อยมี4กับ2ตัวจับประกบก็จะเด่นอยู่ที่7กับ8
แล้วตามไป ครับ
6ก็มี2ชุด6 5นี้ไม่เด่น แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าพี่น้องเมื่อกี้ยังออก6
ครับผม
7เนาะพี่น้องเนาะ
ครับยัง 67
แต่ที่นี้7 5 8 5เราไม่จำกัด
เพราะว่าลาวนี้ไม่จำกัด ครับ
สูตรใครดีก็โอเค แต่สูตรของอาจารย์เนี่ยตัวรูดก็เข้าตัวเจาะก็เข้าภายในอาทิตย์นี้เนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับ
เริ่มอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเข้าแต่ตัวรูดแล้วก็ ตัวเจาะไม่เข้าเลย อาทิตย์หนึ่ง3ครั้งเข้าแต่ตัวรูด
ครับผม
ก็ถือว่ายังเข้าเหมือนเดิม แต่ทีนี้มาดูในอาทิตย์นี้ เราจะเห็นกันอยู่ว่า เลขเบิ้ลบ่อย
ครับผมเบิ้ลบ่อยครับ
เนาะ เลขค่อนข้างที่จะเบิ้ลบ่อยเพราะฉะนั้น ตัวเบิ้ลอาจารย์ก็จะให้เน้นมาที่ตัวรูด ก็จะมี55 99 99นี้ก็ออกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะ
ครับผม
99 55นี้ยังรู้สึกว่า88 11 77แล้วก็ อะไรอีก11 2ครั้ง88 1ครั้ง77 1ครั้ง
771ครั้ง
เที่ยวนี้ก็น่าลุ้นที่55 55หรือใครจะเบิ้ลตัวประกบก็ได้66 77 88
ครับผม
ก็ออกซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็7อีกแล้วมั้งวันนี้ ถ้า7อีกก็
70เดียว
ถ้า7ก็ไม่ควรพลาดเนี่ยถ้า7
75ครับผม
75
75 79เนี่ยถ้า7ก็ไม่ควรพลาด
75 ไม่มาก็มา85สิครับ
85นี่เนี่ย แต่ในสูตรอาจารย์เด่นที่ 5 เด่นที่
ครับผม
เดือนที่5 มันต้องติดหาเนาะครับเนาะ
5 ลอง ติด5ลอง9
ติด5แน่นอน
ส่วนหลักร้อย4หลักร้อยนี่เป็นล่างเนาะ หลักร้อยนี่คือ2ตัวล่างในชุด4ตัวเนาะ เลข2ก็เป็นเลขล่างเลข4ก็เป็นเลขล่าง ถ้าเป็นเลขล่างอย่างนี้ก็นำมาจับคู่กับ6 7 8ได้เลยพี่น้องเนี่ย ตัวนี้เป็นได้ทั้งหน่วยแล้วก็ล่าง
ครับผม
เพราะชุดเลข4ตัวลาวพัฒนานี่เขาจะเอาชุด4ตัวก็คือหลักร้อยนี่เป็นเลขท้ายล่างเนาะเป็นหน่วยล่าง
ครับ
เนี่ยก็คือหน่วยล่างรูด4กับ2นี่คือหน่วยล่างรูด4รูด2ใครมีหลัก10ก็จับใส่ได้แต่อันนี้ในสูตรอาจารย์เน้นบน5กับ9นี่เน้นบนนี่สูตรนี้เน้นบน เจาะให้4ชุด5ชุด ก็หลักร้อยก็เป็น4เป็น2อันนี้เป็นหน่วยล่าง ก็อยู่ในสูตร เลขบนอาจารย์ก็เดินเข้าดี
ครับผม
รูปก็เข้าบนถ้ามาล่างด้วยก็ถือว่าพิเศษ
ครับ
เพราะว่าเป็นสูตรบนเนาะ
ครับผมอ่ะนะขอ
ก็ ฝาก
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
ให้รวยๆเด้อ
ครับผม
วิ่งรูด วิ่งรูด5 5กับ9เน้นที่หาได้พี่น้องเด้อ ก็จับคู่ก็มี